สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อังคารที่สามธันวาคมนะครับ เมื่อคืนนี้บอลอังกฤษมีเรื่องฮือฮานะครับประกบคู่ เอฟ เอ Cup รอบสามออกมาปรากฏโอ้โหแฟนกรี๊ดเลยนะครับ กรี๊ดสลบเลยมีบิ๊กแมตช์สิ อาร์เซนอลเจอแมนยู ซัดกันตั้งแต่รอบสามเลยรอบสามนี่เป็นรอบแรกที่ทีมพรีเมียร์ลีกลงเตะนะครับ เจอกันเลยพระป่าเหอะ ทีมที่มีสถิติเป็นแชมป์ เอฟ เอ Cup สูงสุดคืออาร์เซนอลนะครับสิบสี่ครั้ง อันดับสองคือแมนยูนะครับสิบสามครั้งนะ ที่หนึ่งที่สอง ทีมที่ประสบความสำเร็จสูงสุดใน เอฟ เอ Cup มาเจอกันเอง ตั้งแต่รอบที่สามเลยนะครับโอ้โห จะแข่งสุดสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมนะครับทุกคนรอคอยนะครับอาร์เซนอลเจอแมนยูโอเค เอฟ เอ Cup เนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ได้ใช้ชุดที่ดีที่สุดเป็นธรรมดาของรอบต้นๆนะครับนะ แต่ว่าด้วยความที่มีมาตรฐานนะครับเป็น ทีมใหญ่เจอกันนะ ยังไงมันก็ต้องเป็นเกมที่มีคุณภาพสูงอยู่แล้วนะครับ ถือว่าฟาดฟันกันสองเดือนติด <laughs> ปืนกับผีเนี่ยนะ คืนวันพุธ พรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับคืนวันพุธพรุ่งนี้เนี่ยเจอกันในพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับอาร์เซนอลพบแมนยูที่บ้านปืนใหญ่เหมือนกัน นะ รอดูพรุ่งนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว เอฟ เอ Cup ไป ดูกันเดือนมกราคมนะครับโอ้โหฮือฮานะครับรอบสาม อาร์เซนอลเจอแมนยูนะส่วนคู่อื่นที่เหลือนะครับอ่าเฉพาะคู่ที่ทีมพรีเมียร์ลีกลงเตะนะ ลิเวอร์พูลจะเล่นในบ้านที่แอนฟิลด์เจอกับแอคคริงตันทีมลีกทู แอคคริงตันเป็นทีมอะไรเป็นทีม เล็กมากๆเลยแต่ว่าเขาเคยเจอลิเวอร์พูลมาครั้งหนึ่งนะครับในอดีตที่ผ่านมา ตั้งแต่สมัยที่ผมยังไม่เกิดนะครับ <laughs> ลิเวอร์พูลเคยเจอแอคคริงตันเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ผมว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยไม่มีใครเกิดหรอกนะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย เคยเจอมาหนหนึ่งนะครับ เอฟ เอ Cup นี่แหละรอบสามเหมือนกันนะ ไอปีนั้นลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ นะครับ <laughs> นะลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยปีนี้กลับมาเจอกันใหม่นะครับโอ้โห แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับซัลฟอร์ด ซัลฟอร์ดเป็นทีมลีกทูนะครับ อ่าเป็นทีมเล็กๆซึ่งไม่สามารถทาบอะไรกับซิตี้ได้ แต่ว่าตัวเจ้าของเนี่ยเจ้าของสโมสรซัลฟอร์ดใหญ่กว่าทีม เขาคือ กลุ่มนักเตะแมนยูยุค เก้าสิบสอง นะครับเจ้าของทีมซัลฟอร์ดก็คือ นักเตะแมนยูยุคปี เก้าสิบสอง นำโดยแกรี่เนวิลเดวิดเบคแคมไรอันกิกส์พอลสโคลส์ นิกกี้บัตฟิลเนวิลอะไรพวกนี้เขาลงขันนะครับเป็นหุ้นส่วนกันซื้อทีมซัลฟอร์ด <laughs> แล้วได้เจอกับแมนซิตี้นะครับใน เอฟ เอ Cup นะฮะ ก็คงจะดีด้ากันไปนะครับได้ส่วนแบ่งค่าผ่านประตูนะ เล่นบ้านซิตี้ด้วยไง เชลซีเจอมอร์คัมนะครับทีมลีกทูแอสตันวิลล่าพบเวสต์แฮมอ่าพรีเมียร์ลีกเจอกันเอง สองคู่นะครับในรอบสามเนี่ยนะ นอริชทีมแชมเปี้ยนชิพเจอกับไบรตันนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์บุกเยือนแทมเวิร์ด แทมเวิร์ดเป็นทีมนอกลีกนะครับอยู่ดิวิชั่นห้าอังกฤษนะ เอฟ เอ คัพเนี่ยมันต้อง ดูคู่อย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมครับพวกทีมเล็กๆเจอทีมใหญ่อะไรเงี้ยมันจะมันนะ บางทีผลแข่งอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าพวกทีมเล็กนี่คือเตะเอาตายอ่ะนะ <laughs> นะสเปอร์ไปเยือนแทมเวิร์ดเนี่ยมันนะคุณผู้ชมครับมันแน่นอนนะ เซาท์แฮมป์ตันเจอสวอนซีทีมแชมเปี้ยนชิพนะครับ วูฟไปเยือนบริสตอลซิตี้ทีมแชมเปี้ยนชิพ บอร์นมัธพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนแชมเปี้ยนชิพเช่นเดียวกันนะครับเลสเตอร์เจอควีนส์พาร์คแชมเปี้ยนชิพ เบรนท์ฟอร์ดเจอพลีมัธทีมแชมเปี้ยนชิพนะครับนิวคาสเซิลเจอบรอมลีย์ทีมลีกทู เอเวอร์ตันพบกับปีเตอร์โบโรนะครับลีกวัน นอตติงแฮมฟอเรสต์พบลูตันจากแชมเปี้ยนชิพนะครับเพิ่งตกชั้นไปนะ อิปสวิชพบบริสตอลโรเวอร์สทีมลีกวัน ฟูลแลมเจอกับวัตฟอร์ดนะครับแชมเปี้ยนชิพและคริสตัลพาเลสเจอกับสต็อกพอร์ตนะครับจากลีกวัน เอฟ เอ คัพปีนี้ไม่มีนัดแข่งใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ ไม่มี replay นะครับนะเพราะฉะนั้น เก้าสิบ นาทีถ้าเสมอต่อเวลาแล้วยิงลูกโทษทันที จบในนัดเดียวนะครับ ไม่ให้ยืดเยื้อเพราะว่าบอลยุโรปมันเยอะแล้วนะครับ เอฟ เอ คัพก็เลยต้องเอาแบบกระชับกระชับนะครับไม่ต้องแข่งใหม่นะนัดเดียวจบนะครับ มีความคืบหน้าเรื่องสัญญาใหม่โมซาลาห์นะครับ เมื่อวานนี้ค่อนข้างจะสับสนนะ คือตอนแรกมีข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ กำลังเจรจากับพี่โมอยู่นะครับพี่โมอาจจะไปเล่นในฝรั่งเศสกับ เป เอส เช นะ แต่ที่ไหนได้นะครับ เป เอส เช รีบออกมาปฏิเสธ <laughs> ผมไม่จริง ไปเอาข่าวมาจากไหนไม่จริงนะ เอเย่นของโมซาลาห์นี่ไปออกข่าวเองนะครับเพื่อกดดันลิเวอร์พูลให้รีบต่อสัญญาใหม่นะ เป เอส เช บอกไม่เกี่ยวเลย หลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับท่านผู้ชมครับ นักข่าวอังกฤษไซมอนฮิลส์จากค่าย The Athletic นะครับ เป็นสื่อที่มีความน่าเชื่อถือพอสมควรนะครับ ออกมาบอกว่าโมซาลาห์เนี่ยพร้อมต่อสัญญากับลิเวอร์พูลอีกหนึ่งปีเป็นสัญญาระยะสั้นนะครับ ปีเดียวก็เอาว่าอะไรประมาณนี้ <laughs> โมเขาไม่อยากย้ายทีมนะครับ เขาเป็นคนอียิปต์ก็จริงแต่เขาชอบชีวิตในยุโรปนะครับและอยู่อังกฤษก็สุขสบายดี เขาชอบเมืองลิเวอร์พูลชอบแฟนบอลรักลิเวอร์พูลก็เลย อยากอยู่ต่อนะครับติดอยู่ตรงที่ว่าลิเวอร์พูลไม่ยอมต่อสัญญาสักทีเนี่ยฮะออกมากดดันผ่านสื่อหลายรอบแล้วยังไม่ยอมต่อนะครับ นะ โมซาลาห์หงุดหงิดกับความล่าช้าของการเจรจาแต่ ด้วยความที่เขาไม่อยากย้ายเนี่ยนะครับทำให้โม เปิดช่องสำหรับการต่อสัญญาระยะสั้นนะครับ อีกหนึ่งปี <laughs> ตอนนี้โมซาลาห์อายุสามสิบสอง ต่ออีกปีหนึ่งก็ถึงสามสิบสามก็โอเคนะครับ นะ ซื้อเวลาไปอีกปีหนึ่งนะครับ มันก็ win-win นะผมว่านะนะ โมไม่อยากย้ายตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ไม่ควรจะเสียโมซาลาห์ไปในตอนนี้เหมือนกันนะครับ ผลงานยังดีอยู่ไงใช่ไหมจริงๆใช้งานได้อีกสามปีเลยนะเนี่ยนะแข็งแรงมากนะครับท่านผู้ชมครับ กล้ามเป็นมัดเลยพี่โมเนี่ยนะดูซิกแพคเห็นไหมเป็นลูกอย่างกับทุเรียนนะครับ <laughs> ติดอยู่แค่ค่าเหนื่อยเนี่ยตอนนี้โมซาลาห์รับจากลิเวอร์พูลสัปดาห์ละ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์นะครับ ข่าวบอกว่าเขาถ้าต่อสัญญาเนี่ยเขาอยากอัพค่าเหนื่อยขึ้นมานะครับอยากได้เยอะกว่านั้น แต่ลิเวอร์พูลบอกเฮ้ยอายุสามสิบกว่าแล้วเนี่ยเราไม่จ่ายเยอะหรอกสำหรับนักเตะอายุเกินสามสิบนะ ก็เลยยังตกลงกันช้ายังคุยกันไม่ได้ครับหาความลงตัวไม่ได้นะ ต้องต่อรองกันเรื่องค่าเหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่สัญญาหนึ่งปีเนี่ยถ้าลิเวอร์พูลโอเคโมก็โอเคอะไรประมาณนี้นะ รอดูกันต่อไปนะครับ โมซาลาห์เนี่ยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เขาทำสถิติเท่ากับเวนรูนี่นะครับ เป็นคนที่ ทั้งยิงทั้งจ่าย ในเกมเดียวเนี่ยมากที่สุดเท่ากับรูนี่ครับสามสิบหกนัดนะครับท่านผู้ชมครับ ทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมเดียวเนี่ยทำได้สามสิบหกนัด เท่าเวนรูนี่นะครับสมัยที่รูนี่เล่นให้เอเวอร์ตันแล้วก็แมนยูนะครับ โมซาลาห์ ลงเล่นพรีเมียร์ลีกให้ลิเวอร์พูลไปสองร้อยเจ็ดสิบหกนัด ยิงหนึ่งร้อยหกสิบแปดประตูและมีเจ็ดสิบหกแอสซิสต์นะครับเปิดให้เพื่อนยิงเจ็ดสิบหกลูกนะ เนี่ยถึงได้บอกว่าเฮ้ยมันคุ้มไง ไอเกมเจอแมนซิตี้เห็นไหมไอ้ลูกที่เปิดได้กักโปยิง หนึ่งศูนย์ อ่ะอันนั้นก็คือลูกกึ๋นนะครับนะ ส่วนไอ้ลูก ไอ้ลูกเลี้ยงเลี้ยงเดี่ยวไปแล้วยิงเบิร์ดข้ามคานเลยอันนั้นก็ก็ไม่นับมันก็มีมีเกิดขึ้นได้เป็นธรรมดาถูกไหมล่ะ <laughs> แต่สุดท้ายไอ้จุดโทษก็ยิงเข้าไปแบบเหนือเหนือเห็นไหม ลิเวอร์พูลยังต้องการโมซาลาห์อยู่นะครับ ต่ออีกปีเดียวก็โอเคละนะก็ก็ก็ถือว่ายังได้ใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ ส่วนคืนนี้ครับพรีเมียร์ลีกมีเตะสองคู่ ตีสองครึ่งอิปสวิชทีมม้าขาวเจอคริสตัลพาเลสคู่นี้สูสีนะครับ ตีสามสิบห้าเลสเตอร์พบเวสต์แฮม รุดฟานิสเตอรอยนะครับจะประเดิมคุมเลสเตอร์เป็น นัดแรกในวันนี้นะครับ รุดก็บอกว่า เขาเลือกมาคุมเลสเตอร์เพราะว่าที่นี่คนดีเยอะครับ นักเตะดีผู้บริหารดีนะครับก็เลยโอเค เขาหาข้อมูลมาก่อนนะครับ ก่อนจะรับงานเนี่ยเขาเขาโทรไปคุยกับคนโน้นคนนี้อะไรเงี้ย ถามเลสเตอร์เป็นยังไงอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็ก็พูดในทางที่ดี นะรุดก็เลยโอเคนะครับ ยอมรับงานนะครับ รุดบอกว่าเขาเจ็บปวดมากที่จากแมนยูมาครับจริงเขาอยากอยู่ต่ออยากเป็นผู้ช่วยรูเบนอโมริมอะไรเงี้ยแต่อโมริมเขามีทีมงานของเขาเองตามมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งมันจะ มันจะซ้ำซ้อนกันนะครับ อโมริมก็เลยต้องเลือกคนของตัวเองซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับรุดเจ็บปวดแต่เขาเคลียร์กับอโมริมนะ เขาได้คุยกับอโมริมนะครับเปิดใจกันแล้วก็ ยอมรับ ในเหตุผลของกันและกันนะไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมครับคืนนี้รอดูนะครับ รุดฟานนิสรอยจะประเดิมกับเลสเตอร์ได้สวยแค่ไหนเจอเวสต์แฮมไม่ง่ายเหมือนกันเพราะว่า เวสต์แฮมคืนนี้ได้โมคูดุสพ้นโทษแบนกลับมานะครับ <coughs> ขณะที่เลสเตอร์ เกมรับเท่าที่เห็นนี่มันยังปวดหัวจริงๆปวดหัวแทนพี่รุดเลยนะครับเพราะเกมรับเสียง่ายมากเลยต้องปรับ ปรับกันเยอะเลยนะครับสำหรับเลสเตอร์นะแต่ไม่เป็นไรนะครับด้วยบารมีของรุดฟานนิสรอยนะครับ นักเตะน่าจะ เชื่อมั่นในตัวเขานะครับตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะ ทีมชาติไทยชุดลุยศึกอาเซียนคัพบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับ เมื่อวานนี้เข้าค่ายซ้อมเป็นวันแรก นักเตะ มาเข้าค่ายเก้าคน เขามาเป็นชุดเนี่ยทยอยกันมาครับ เพราะว่าพวกรุ่นใหญ่เนี่ยโอเคพวกรุ่นเดอะตัวเก่าเนี่ยเขายังติดเล่นให้สโมสรอยู่เพราะฉะนั้นพวกเด็กๆมาก่อนนะเก้า เก้าคนที่มาเข้าค่ายวันแรกเนี่ยมีทิตาธรอักษรศรีนะครับกรกฎพิพัฒน์นัดดานะครับเจมส์เบเรสฟอร์ดนะสริงคารพรหมสุภะเบนจามินเดวิสนะครับวิลเลียมเวเดเชอร์อนันต์ยอดสังวานอัครพงษ์พุ่มวิเศษแพทริกกุสตาฟสัน ปรบมือให้กับผู้ที่มีความรับผิดชอบนะ <laughs> เป็นเด็กใหม่ก็ต้องมีความรับผิดชอบ นะมาซ้อมก่อนรุ่นพี่เก่านะครับ โอเคส่วนคนอื่นอ่านิโคลัสมิเคลสันมาวันนี้นะครับทยอยกันมา พวกตัวจากบุรีรัมย์ท่าเรือแบงคอกตามมาทีหลัง เล่นในสโมสรก่อนทีมชาติค่อยตามมาอีกทีหนึ่งนะ <laughs> นักข่าวไปถามโค้ชอิชิบอก เอ๊ะทำไมไม่ให้ถ่ายรูปการซ้อมซ้อมเก้าคนเนี่ยทำไมไม่ให้ถ่าย นะ เห็นว่าอุ่นเครื่องหลังสุดฟอร์มไม่ดีเปล่านะ อิชิไม่ใช่มันไม่ดีตรงไหนทีมชาติไทยก็เห็นเล่นดีอยู่ นักข่าวบอกหรือว่ากลัวเสียภาพพจน์ซ้อมเก้าคนสนามหลงเหลง กลัวน่าเกลียดหรือเปล่าอิชิบอกไม่ใช่กลัวโดนสอดแนม <laughs> ใครก็จะไปสอดแนมพี่ซ้อมเก้าคนเนี่ย <laughs> มันจะได้อะไรขึ้นมาใช่ไหม <laughs> เออไม่รู้ละไอ้ผมแซวเล่นนะผมก็เชียร์ทีมไทยอยู่แล้วล่ะนะ <laughs> บอลชิงแชมป์อาเซียนเนี่ย ศึกหนักมากเลยนะ รอบแบ่งกลุ่มไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมครับรอบแบ่งกลุ่มเราเริ่มเตะ นัดแรกวันที่แปดธันวาคมนะครับเจอกับติมอร์เลสเตไปเล่นที่ฮานอยนะครับนะ ไม่น่ามีอะไรหรอกเราเข้ารอบอยู่แล้วรอบรองชนะเลิศที่หนึ่งที่สองเข้านะครับ แต่รอบรองเนี่ย มันอาจจะต้องไปเจอกับเวียดนามหรืออินโดนีเซียซึ่งคาดว่าสองทีมนี้เข้าอยู่แล้วนะครับจากอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยครับ ความอันตรายความท้าทายที่แท้จริงอยู่ที่รอบรองชนะเลิศ นะ ไม่ว่าจะเจอเวียดนามหรืออินโดนีเซียก็สาหัสอยู่ช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะอินโดนีเซีย นะตอนนี้เขาเก่งมากเลยตัวโอนสัญชาติเพียบเลยนะครับท่านผู้ชมครับนะ รอดูครับท่านผู้ชมครับรอดูกันนะ ปิดท้ายนะครับเกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่กินีนะครับหลังจากแข่งฟุตบอลที่ จัดขึ้นเป็นเกียรติแก่ท่านประธานาธิบดีมามาดีดุมบูย่านะครับ จริงๆแล้วเป็นบอลคู่พิเศษแต่ปรากฏ แฟนบอลของสองทีมคู่แข่งขันเนี่ยตีกันยับเลยนะครับ ต้นเหตุมาจากไม่พอใจการตัดสินของกรรมการนะครับคือกรรมการ เป่าขัดสายตาให้จุดโทษอะไรประมาณนี้นะครับนะ ไม่พอใจนะครับ วิ่งลงมาตีกันนะ ตีในสนามก่อนแล้วลุกลามออกมาบนถนนนะครับ ภาพน่ากลัวมากเลยนะ เป็นเหตุการณ์จลาจลนะครับบางส่วนบุกไปทำลายสถานีตำรวจด้วยนะครับ ตามข่าวก็คือมีผู้เสียชีวิตอย่างต่ำห้าสิบหกราย อันนี้คืออย่างต่ำนะครับ ตัวเลขเนี่ยยังยังไม่นิ่งเพราะว่า อย่างที่โรงพยาบาลเนี่ยหมอบางคนบอกว่า เสียชีวิตเป็นร้อยเลยอย่างเงี้ยที่เก็บศพเต็มหมดครับ นะ แต่ดูภาพแล้วก็น่าเศร้าใจนะครับท่านผู้ชมครับคือแบบใจร้อนกันจังเลยนะ เป็นเหตุการณ์รุนแรงที่สุดของวงการฟุตบอลในปีนี้นะครับตอนนี้รัฐบาลกินีกำลังสอบสวน หาสาเหตุแล้วก็เตรียมเอาเรื่องคนผิดเพราะว่า มันมีคนตายไงใช่ไหมเป็นเรื่องใหญ่นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ พรุ่งนี้กลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ